ห้า ผีต่างประเทศโคตรสยอง หนึ่ง แมรี่ผู้กระหายเลือด แมรี่เป็นผีในตำนานจากสหราชอาณาจักร ผีตนนี้จะปรากฏตัวในกระจกเมื่อมีการขานชื่อเธอหลายๆครั้ง ซึ่งจะปรากฏในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยเลือด และจะฉายภาพอนาคตแก่ผู้ที่ขานชื่อเธอ สอง แวมไพร์ แวมไพร์เป็นผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลาง เชื่อว่าเป็นผีดิบที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่มีฟันแหลมคม ดื่มเลือดมนุษย์เป็นอาหาร โดยที่แวมไพร์จะมีชีวิตเป็นอมตะ และจะปรากฏตัวเฉพาะเวลากลางคืน เพราะกลางวันแพ้แสงแดด สาม ลาโยโรนา หรือนางร่ำไห้ เป็นผีในตำนานพื้นบ้านของลาตินอเมริกา ตำนานเล่าว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก นามว่ามาริอา แต่เธอได้ฆาตกรรมลูกๆของเธอ โดยการจับถ่วงน้ำด้วยคำสั่งของชายที่เธอรัก แต่เมื่อชายคนนั้นปฏิเสธเธอ เธอจึงฆ่าตัวตาย สี่ นักโบกรถที่หายไป เล่ากันว่านักเดินทางที่ขับรถตอนกลางคืน จะพบกับผู้โบกรถเพื่อขอโดยสารไปด้วย และเมื่อจะจอดรับหรือขึ้นรถมาแล้วกลับหายตัวไป ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่มีมาหลายศตวรรษและเกือบทุกที่ของโลก ห้า สาวปากฉีก เป็นหญิงสาวในปกรณัมญี่ปุ่น ซึ่งถูกสามีผู้หึงหวงทำร้ายจนเสียอวัยวะ เล่ากันว่ามีเด็กเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง และหญิงคนนั้นถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าเด็กบอกว่าไม่สวย หญิงนั้นจะล้วงกรรไกรออกมาตัดปากเด็กจนถึงแก่ความตาย ถ้าเด็กบอกว่าสวย หญิงนั้นจะปลดหน้ากากอนามัยออก และยิ้มให้ดู เผยให้เห็นปากที่ถูกแหวะจนถึงใบหู และถามต่อว่า แล้วตอนนี้ฉันสวยไหม ถ้าเด็กบอกว่าไม่ หญิงนั้นจะล้วงกรรไกรมาตัดกายเด็กเป็นสองท่อน ถ้าเด็กบอกใช่ หญิงนั้นจะมอบความสวยงามให้เด็กบ้าง โดยเอากรรไกรตัดปากเด็กจนถึงใบหูเช่นกัน